สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำปุ๋ยหมักเองค่ะ เราจะเอาขยะจากครัวเรือนนะคะ แล้วก็ขยะจากสวนด้วยมาทำเป็นปุ๋ย เพื่อปรับปรุงดินเนาะ ปลูกผักผักก็งาม แล้วก็มีผลผลิตดีด้วยค่ะ เราจะทำปุ๋ยในกล่องพลาสติกนี้ค่ะ คุณจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ก็ขอให้มีรูด้านล่างนะคะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำเนาะ เพราะว่าถ้าไม่มีรูระบายน้ำเนี่ย ปุ๋ยที่เราทำเนี่ยมันก็จะเปียกนะคะ อันนี้เราก็ใช้กล่องพลาสติกธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็เจาะรูด้านล่าง แล้วก็มีฝาปิดด้านบนด้วย ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราใส่อะไรได้บ้างในถังหมักปุ๋ยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็เป็นขยะจากครัวเรือนค่ะ ก็เป็นเปลือกผัก เปลือกผลไม้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นขยะจากสวน ก็เป็นเศษหญ้านะคะ เศษใบไม้นะคะ อันนี้ส่วนนี้จะเรียกว่าเป็นสีเขียวหนึ่งส่วนเนาะ ทีนี้มาส่วนที่สองนะคะ อันนี้เรียกว่าส่วนเป็นที่เป็นสีน้ำตาล ก็เป็นใบไม้แห้งนะคะ ก็เป็นเปลือกต้นไม้สับละเอียดก็ได้ หรือถ้าไม่มีเนี่ยจะใช้กล่องกล่องไข่เนาะ อันนี้เป็นกล่องกระดาษไข่ หรือว่าเป็นกล่องกระดาษก็ได้นะคะ เราก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ ให้เขาเปียกชุ่มก่อนที่เราจะใส่ในถังหมักปุ๋ยนะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นส่วนสีน้ำตาลค่ะ เราต้องการทั้งสองส่วนเนี่ยผสมเข้าด้วยกันเพื่อให้ถังหมักปุ๋ยของเราเนี่ยมีการเน่าสลายอย่างดีนะคะ ถ้าเราเอาสีเขียวอย่างเดียวแบบนี้เนี่ย เวลาเขาเน่าสลายก็เปียกนะคะ เหม็นเน่าด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาส่วนสีน้ำตาลผสมเข้าไปทั้งสองส่วน ส่วนสีเขียวครึ่งหนึ่ง สีน้ำตาลครึ่งหนึ่ง เวลาที่เราได้ปุ๋ยหมักเองมาเนี่ย เขาก็จะมีคุณภาพดีค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่คุณสามารถช่วยให้เขาเน่าสลายไวนะคะ จะใช้ปุ๋ยคอกก็ได้ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดค่ะ ลืมบอกไปนิดหนึ่งค่ะ ว่าถ้าเราใช้ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยมากจนเกินไปเนี่ย ปุ๋ยหมักเองของเราก็ไม่เน่าสลายนะคะ ก็ควรจะมีความสมดุลกันทั้งสองส่วนค่ะ สีเขียวหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลหนึ่งส่วนค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะทำแล้วค่ะ อันนี้เป็นกล่องกระดาษไข่เนาะ อันนี้เราแช่น้ำแล้วนะคะ เขาเปียกเนาะ จะได้เน่าสลายไว เราจะใส่ลงด้านล่างค่ะ แล้วก็จะสลับกันเนาะ อันนี้เราจะใส่ อันนี้เป็นขยะในครัวเรือนค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไป อันนี้เป็นใบไม้แห้งค่ะ อันนี้เป็นส่วนสีน้ำตาลเนาะ ก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นขยะจากสวนนะคะ อันนี้เป็นเศษหญ้า เศษใบไม้ เศษผักจากในสวน เราก็ใส่ลงไปค่ะ ถ้าผสมเข้ากันได้ก็จะดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเปลือกไม้เนาะ เปลือกต้นไม้สับละเอียด แล้วก็จะใส่ข้างบนนี้ค่ะ ถ้าเราเห็นว่ามันแห้งจนเกินไปเนาะ เราก็รดน้ำด้านบนน่ะนะคะ เพราะว่าความชื้นก็จะช่วยให้ปุ๋ยหมักเองของเราเนี่ยเน่าสลายไวค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ อันนี้คุณจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้า ถ้าคุณมีนะคะ คุณใส่เนี่ย เขาก็จะช่วยในการเน่าสลายไวค่ะ แล้วก็กระจายให้ไปทั่วๆ ถ้าเราผสมเข้ากันได้ก็จะดีนะคะ เขาก็ได้จะได้กระจายเนาะ ก็จะได้เน่าสลายไวค่ะ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าต้องให้ตรงเป๊ะเนาะ หนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วนนะคะ อาจจะมากหน่อย สี่สิบ ต่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเท่านั้นเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นการทำปุ๋ยหมักเองใช้นะคะ แต่โดยหลักการนี้ก็ควรเป็นหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิดค่ะ แล้วเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ เขาก็จะเน่าสลายไวค่ะ เรามาดูถังหมักปุ๋ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มเน่าสลายเนาะ พอเขาเริ่มเน่าสลายเนี่ย เราก็เติมวัตถุดิบลงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็มีอันนี้เป็นขยะจากครัวเรือนเนาะ ก็มีเปลือกกล้วยนะคะ เปลือกผลไม้ เปลือกผัก แล้วก็มีรังไข่อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อีก ถังหนึ่ง อันนี้ก็เป็นขยะจากสวนค่ะ ก็มีทั้งใบไม้แห้งนะคะ เราก็จะเอาทั้งสองอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นถังสีเขียวเนาะ แล้วก็เป็นถังสีน้ำตาลนะคะ ก็อย่างละครึ่ง เราก็จะเอามารวมกันในถังหมักปุ๋ยนี่ค่ะ เขาก็จะได้เน่าสลายไวๆค่ะ ก็จะใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยผสมกันเนาะ เราก็เอา ขยะจากครัวเรือนใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ เอาขยะจากสวน อันนี้ก็มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาล ใส่แล้วก็ผสมกันค่ะ ถ้าเราคละเคล้ากันเนาะ เขาก็จะได้เน่าสลายไวๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เขาก็จะได้เน่าสลายไปไวค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ ก็มาอัปเดตปุ๋ยหมักเองของเราเนาะ ที่เราได้ใส่ลงไปนี้นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยปุ๋ยก็เริ่มเน่าสลายนะคะ ตอนที่เราใส่ไปเนี่ยก็อยู่ขอบด้านบนเลยเนาะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยุบตัวก็มีการเน่าสลาย แล้วก็ อย่างที่เราใส่ไปอันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศก็เริ่มงอกออกมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็รอให้เขาเน่าสลาย อย่างดีก่อนเนาะค่อยนำมาใช้นะคะ ถ้าเขายังเน่าสลายไม่ค่อยดีเนี่ย เราก็ กลับกองค่ะ ก็ขยับขยะนะคะ จากข้างบนก็จะได้ลงไปข้างล่าง จากข้างล่างที่เน่าสลายดีก็จะขึ้นมาข้างบน ก็จะได้มีอากาศแทรกอยู่ระหว่างปุ๋ยหมักเองของเราเนาะ ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยเน่าไวนะคะ เนี่ยเราก็ ผสมแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีช่องว่างอยู่ด้านบนเนี่ย เราก็เอา ขยะนะคะ มาใส่ข้างบนก็ได้นะคะ ขยะจากครัวเรือน ขยะจากสวน เราก็เอามาเติมเรื่อยๆก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่อยากเติมจะให้เขาเน่าสลายแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็ปิดฝาแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะ เขาก็จะเน่าสลาย ระยะเวลานี้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะบางทีก็ใช้นานระยะเวลานานอาจถึง หกเจ็ด เดือน ก็แล้วแต่อากาศนะคะ อย่างที่เราอยู่เนี่ยอากาศค่อนข้างหนาว บางทีเนี่ยเราก็เก็บไว้ประมาณปีหนึ่ง ให้เขาเน่าสลายดีก่อนเนี่ยเราก็นำมาใช้ค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้เนี่ยเราก็ เอาอะไรมาเพิ่มข้างบนก็ได้ค่ะ เอาขยะมาเพิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูปุ๋ยหมักเองที่เขาเน่าสลายดีนะคะ ว่าเขามีลักษณะอย่างไรค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักเองที่เราทำได้ปีหรือปีกว่าๆแล้วนะคะ หลังจากที่เขาเน่าสลายดีมาดูเนื้อปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเน่าสลายดี นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็พร้อมนำมาใช้นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาใช้นั้นนะคะ เราก็เอาใส่ตะแกรงร่อนก่อนเนาะ เพราะว่าก็ยังมีเศษไม้แบบนี้เนี่ยเขาไม่เน่าสลายนะคะ เราก็ใส่ตะแกรงร่อนเนาะ เอาส่วนที่เป็นไม้แบบนี้ที่ไม่เน่าสลายออก แล้วเราก็จะได้เนื้อปุ๋ยแบบนี้นะคะ มาใช้ผสมดินแล้วก็ปลูกผักนะคะ ตะแกรงที่เราจะร่อนเราก็ใช้แบบนี้ค่ะ มีรูประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยหมักเองใส่ในตะแกรงแล้วก็ร่อนออกมาค่ะ เราก็เอาปุ๋ยหมักเองใส่ลงในตะแกรงเนาะ แล้วก็ ร่อนเอาปุ๋ยออกมาค่ะ ส่วนข้างบนนี้เราเอาทิ้งค่ะ แล้วก็ส่วนที่ได้นี้ เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถนำไปปลูกผักได้หลายอย่างเลยนะคะ ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ผักก็จะงามแล้วก็มีสุขภาพดีค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อละเอียดเลยค่ะ ก่อนจบคลิปนี้จะพามาดูถังหมักปุ๋ยค่ะ อันนี้ก็เป็นถังหมักปุ๋ยสีดำ ซึ่งเราได้ทำทุกปีค่ะ ถังนี้อันนี้เพิ่งทำค่ะ ยังไม่ค่อยเน่าสลายดี ก็ทำเหมือนกันค่ะ ทั้งขยะในบ้านนะคะ ขยะในครัวเรือน แล้วก็ขยะในสวน เราก็ใส่รวมกัน ถังนี้จะเห็นว่ายังไม่เน่าสลายดีนะคะ คือเราเติมเรื่อยๆเนาะ ส่วนที่เติมไปเมื่อวานเนี่ยก็ยังสดอยู่เลยนะคะ แต่มีอีกถังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆนะคะ เป็นถังสีเขียว อันนั้นเริ่มเน่าสลาย เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มเน่าสลาย ต่างจากถังสีดำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรา คุยมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็เริ่มเน่าสลาย แต่ก็ยังเน่าสลายไม่ดีเนาะ ยังไม่พร้อมนำมาใช้นะคะ เราทิ้งไว้ประมาณ ห้าหก เดือนหรือหนึ่งปีก็ได้ ถ้าเราไม่รีบใช้นะคะ ให้เขาเน่าสลายดีก่อน แล้วเราค่อยนำมาใช้นะคะ ก่อนใช้ก็นำมาร่อนตะแกรงก่อน เหมือนที่เราทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ ถังของเรานี้ทั้งสีดำแล้วก็สีเขียวที่ให้ดูนี้นะคะ ถังนี้ไม่มีก้นค่ะ เขาก็ย่อยสลายดี แถมบางทีเนี่ยก็มีไส้เดือนนะคะ ถ้าเราดูเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ มี ไส้เดือนอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เข้ามาอยู่เองนะคะ ไส้เดือนนี้เขาก็ช่วยในการย่อยสลายขยะให้เร็วขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับเราด้วยนะคะ เราก็ได้ขี้ไส้เดือนด้วยนะคะ ปลูกผักก็งามค่ะ ถ้าสนใจก็ลองดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะมาชมคลิป ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปมีพวกผักและดอกไม้ที่เราใช้ปุ๋ยหมักเองปลูกกันนะคะ แถมท้ายด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ